สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Have a News Day ช่วงเวลาเพลินข่าวค่ะ ช่วงนี้พบกับหญิงมณีนาฏอ่อนพันนานะคะ เที่ยงๆแบบนี้ทานข้าวกันแล้วหรือยังนะคะ ข่าวแรกวันนี้ค่ะจะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้กรณีศึกษากับการล่าแม่มด แบนสินค้ากับคนที่มีความเห็นต่างทางด้านการเมือง หรือว่าสื่อที่มีการแสดงจุดยืนทางการเมืองค่ะ แม้ว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นจะมีกรณีการบอยคอตสินค้า หรือว่าการแบนผลิตภัณฑ์ที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนสื่อที่มีจุดยืนทางการเมืองนะคะ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กว่ามีการแบนสินค้าประเภทนั้นประเภทนี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ทางนักการตลาดก็มองว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทางแบรนด์เองเนี่ยตัดสินใจได้ค่อนข้างที่จะยากทีเดียวค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองหลังจากที่มีการแบนสินค้าต่างๆ ก็มีการออกมาแถลงการออกมาอย่างต่อเนื่องของแต่ละแบรนด์ด้วยนะคะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นการแถลงการเพื่อที่จะทำกลยุทธ์ทางการตลาดเอาใจกลุ่มฐานลูกค้าที่เป็นกลุ่ม Gen Z ที่มีกำลังในการซื้อด้วยเช่นกันค่ะ จากกระแสแฮชแท็กนะคะในทวิตเตอร์ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ที่มีการรณรงค์ให้เลิกซื้อหรือว่าเลิกสนับสนุนสินค้าที่มีการโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ที่แสดงจุดยืนทางการเมืองทำให้เจ้าของสินค้าอาหารเครื่องดื่มและบริการหลายเจ้านะคะ ต้องมีการทยอยออกแถลงการถอนโฆษณาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยจุดร่วมในการแถลงการของแต่ละบริษัทนั้นก็มักจะเขียนข้อความในทำนองว่าน้อมรับการติชมของผู้บริโภคและยินดีพิจารณาการใช้สื่อให้เหมาะสม ซึ่งสะท้อนถึงอิทธิพลของผู้บริโภคหลายเจ้านะคะ อย่างเช่นเหล่าเจ้าของ Account ในทวิตเตอร์ด้วยค่ะ เรื่องนี้ถ้าไปถามนักการตลาดอย่างเช่นอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดก็วิเคราะห์ว่านี่เป็นสถานการณ์การตัดสินใจที่ไม่ง่ายสำหรับนักการตลาดนะคะ แล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนให้เห็นได้ว่า หลังจากนี้ทางเจ้าของสินค้าหรือว่าบริษัทแต่ละเจ้าเนี่ยต้องไม่แสดงจุดยืนทางการเมืองค่ะ หรือว่าถ้าอยากชัดเจนทางการเมืองเนี่ยก็ต้องยอมรับผลที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาด้วยเช่นกันค่ะ
แบรนด์ก็จะต้องดู แบรนด์ก็จะต้องประการแรกหนึ่งแบรนด์จะต้องไม่แสดง ทัศนคติทางการเมือง เจ้าของแบรนด์ซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยก็ต้องไม่แสดงทัศนคติทางการเมือง หรือถ้าแสดงแล้วก็ต้องยอมรับผลว่าคุณแสดงเพราะเขาไปหาว่าคุณพูดนี่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ส่วนแบรนด์ที่คล้ายๆกับว่า ไม่ได้เลยได้ประโยชน์จากการพูดได้ไงเขาแบนอันนี้ แล้วแบรนด์ประเภทเดียวกันไม่แบนอย่าไปตีปีกว่ามากินฉันสิฉันไม่ใช่สลิ่มผมยกตัวอย่าง มาพูดเลยว่าฉันไม่ใช่สลิ่มมาดื่มนมฉันไม่ต้องพูด คือหน้าที่ผู้บริโภคเขา เขาจะเป็นคนตัดสินใจเองคุณไม่ต้องออกตัว
สำหรับครั้งที่เกิดขึ้นนะคะไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่เกิดปรากฏการณ์บอยคอตสินค้าที่แสดงจุดยืนหรือว่าประพฤติไม่ถูกใจคนจำนวนมากในสังคมค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจุดประเด็นจากเรื่องจุดยืนทางการเมืองแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เชื่อมจากทวิตเตอร์ซึ่งเป็นพื้นที่ของคนกลุ่ม Gen Z นะคะที่แม้ว่าคนกลุ่มนี้จะไม่ได้ดูทีวีค่ะแต่ก็ถือว่ากลุ่มคน Gen Z เองก็มีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยู่ในรุ่นของกลุ่ม Baby Boomer แล้วก็เป็นกลุ่มที่เสพสื่อทีวีเป็นหลักด้วยนะคะจึงไม่แปลกเลยนะคะที่จะมีกระแสจากแฮชแท็กใน Twitter หรือว่ากระแสจากโลกออนไลน์ที่จะมีผลอย่างมากในการตัดสินใจของนักการตลาดในการถอนโฆษณากับสื่อที่แสดงจุดยืนทางการเมืองหรือว่ากลุ่มเซเลบหรือว่านักแสดงที่แสดงจุดยืนทางการเมืองด้วยเช่นกันค่ะ ก็ถือเป็นกรณีศึกษาเหมือนกันนะคะสำหรับเจ้าของแบรนด์สินค้าหรือว่าบริษัทแต่ละแห่งค่ะที่ไปสนับสนุนหรือเป็นสปอนเซอร์ให้กับสื่อหรือว่านักแสดงต่างๆที่ออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองค่ะว่าหลังจากนี้ถ้าหากว่าเกิดวิกฤตด้านการตลาดแล้วเนี่ยจะมีการรับมือกันอย่างไรด้วยนะคะและมาในช่วงรู้หรือไม่ค่ะจะพาทุกท่านนะคะไปรู้จักกับพืชสมุนไพรพื้นบ้านของไทยค่ะอย่างเช่นฟ้าทลายโจรนะคะที่เขาบอกว่ามีสรรพคุณหลายอย่างเลยค่ะที่ช่วยในการแก้ไข้ลดเสมหะพาไปดูนะคะว่าภายใต้รสขมแบบนี้จะมีสรรพคุณที่มากกว่านี้อย่างไรติดตามได้ในช่วงรู้หรือไม่กันเลยค่ะ รู้หรือไม่ ฟ้าทลายโจรบรรเทาอาการเจ็บคอได้ ฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรรสขมมีฤทธิ์เย็นมีสรรพคุณบรรเทาอาการของโรคหวัดเช่นเจ็บคอและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะแต่ว่าไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะเพราะว่าอาจทำให้แขนขามีอาการชาหรือว่าอ่อนแรงหรือรู้สึกหนาวเย็นภายในเนื่องจากเสียสมดุลธาตุ และควรระมัดระวังการใช้ร่วมกับสารกันเลือดเป็นลิ่ม ยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดรวมทั้งระมัดระวังการใช้ร่วมกับยาลดความดันเลือดเพราะว่าอาจจะมีฤทธิ์เสริมกันได้ค่ะ โดยห้ามใช้กับผู้ป่วยที่มีอาการแพ้ฟ้าทลายโจรนะคะอย่างเช่นเกิดผื่นลมพิษหน้าบวมอันนี้ไม่ควรใช้ฟ้าทลายโจรเลยค่ะหรือห้ามใช้กับสตรีมีครรภ์และหญิงให้นมบุตรห้ามใช้กับผู้ป่วยที่เจ็บคอเนื่องจากมีการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะอย่างเช่นคนที่มีอาการรุนแรงมีตุ่มหนองในคอมีไข้สูงหนาวสั่นอันนี้อย่าเพิ่งใช้ฟ้าทลายโจรนะคะควรปรึกษาแพทย์ก่อนเนื่องจากว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้จำเป็นต้องได้รับยาปฏิชีวนะค่ะ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกให้ข้อมูลนะคะว่าหากใช้ฟ้าทลายโจรติดต่อกัน3วันแล้วอาการไม่ดีขึ้นหรือว่ามีอาการรุนแรงขึ้นหรือหากมีอาการแพ้ยาควรหยุดใช้ฟ้าทลายโจรค่ะแล้วก็ไปพบแพทย์ทันที เห็นได้ชัดเจนนะคะในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 ใหม่ๆค่ะก็จะมีหลายท่านเลยนะคะแนะนำว่าให้มีการใช้สมุนไพรจากฟ้าทลายโจรเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยค่ะเพื่ออย่างน้อยก็คือรักษาอาการในโรคระบบทางเดินหายใจแก้ไข้ลดไอนะคะเพื่อเป็นการรักษาทางเลือกร่วมกับแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์แผนตะวันตกด้วยค่ะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมลูกหรือว่าคนที่ใช้ยาในกลุ่มสลายลิ่มเลือดก็ต้องระมัดระวังการออกฤทธิ์ยาที่มีการออกฤทธิ์ร่วมกันด้วยนะคะส่วนในช่วง Words Around ค่ะเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันหน่อยนะคะกับคำว่า cook แล้วก็คำว่า chef ค่ะสองคำนี้ความหมายเหมือนกันค่ะแต่ว่าบางอย่างนั้นก็ต่างกันด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วง Words Around กับครูเจน่าค่ะ
Hello everyone พบกับ Teacher Jana ในช่วง Words Around น้องๆ คะวันหยุดพิเศษค่ะ สถานที่ที่เราจะไปพบปะสังสรรค์หรือว่ารับประทานอาหารกับคนที่เรารู้จักหรือคนที่เรารักนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นร้านอาหารที่สวยๆ บรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อยใช่ไหมคะ พูดถึงคนที่มีความสำคัญที่ทำให้รสชาติอาหารของเราอร่อยคือใครคะ ถูกต้องแล้วค่ะ Chef Chef โอเค ไม่ใช่เชฟที่แปลว่ารูปร่างหรือว่ารูปทรงนะคะ เชฟเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ ย่อมาจาก Chef de Cuisine โอเคค่ะน้องๆ แล้วถ้าเกิดน้องๆ สงสัยอยู่นะคะว่าหนูเรียนมาว่ากุ๊กล่ะคะ กุ๊กก็คือคนทำอาหารเหมือนกันค่ะ แต่ออกเสียงว่า cook cook สองคำนี้ค่ะเชฟกับ cook มีความหมายที่แตกต่างกันนะคะ มาดูที่ความหมายกันเลยค่ะคำแรกค่ะคำว่าเชฟเชฟเป็นคำนามค่ะ แปลว่าคนที่ทำอาหารอย่างมืออาชีพนะคะ นอกจากทำอาหารได้แล้วยังสามารถคิดค้นสูตรอาหารได้ด้วยค่ะ หรือว่าเป็นหัวหน้าของห้องครัวก็ได้นะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น A chef is someone who cooks professionally. A chef นะคะ หรือว่าเชฟเป็น someone หรือเป็นคนที่ cooks หรือว่าทำอาหาร professionally แปลว่าอย่างมืออาชีพค่ะ ส่วนคำว่า cook ค่ะ เป็นได้ทั้งคำกริยา แล้วก็เป็นได้ทั้งคำนามด้วยนะคะคำนามก็คือเป็นคนที่ทำอาหาร เช่น พ่อครัวหรือว่าแม่ครัวค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น You're a very good cook. You are คุณเป็น cook หรือว่าเป็นคนทำอาหาร เป็นพ่อครัวหรือว่าแม่ครัวนะคะ ที่ very good หรือว่าดีมากๆค่ะ ส่วนคำกริยานะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น Wait a moment, please. I'm cooking for you. Wait แปลว่ารอค่ะ A moment แปลว่าสักครู่ please ก็คือกรุณาใส่ให้สุภาพนะคะ แล้วก็ I'm cooking แปลว่าเรากำลังทำอะไรอยู่คะกำลังทำอาหารหรือปรุงอาหารอยู่ค่ะ For you ก็คือสำหรับคุณนะคะ เอาละค่ะน้องๆ พูดถึงอาหารนะคะ Teacher เจน่าก็หิวแล้วค่ะ คุณแม่เตรียมอาหารรอไว้แล้วนะคะ The way to my heart is through my stomach. The way หรือว่าทางที่จะไป heart หรือว่าหัวใจของ Teacher เจน่าค่ะ Through ก็คือผ่านทาง my stomach หรือว่าท้องของ Teacher เจน่านั่นเองค่ะ พบกับ Teacher เจน่าได้อีกครั้งในช่วง Words Around See you next time ค่ะ บ๊ายบาย
เรียกได้ว่าอาชีพเชฟหรือว่ากุ๊กนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพในฝันของหญิงเลยนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่คนกินนะคะลิ้มรสชาติอาหารของเราแล้วเขารู้สึกว่าอร่อยเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขแล้วก็ภูมิใจได้ไม่น้อยเลยค่ะทั้งหมดนี้นะคะคือรายการ Have a Newsday ช่วงเวลาเพลินข่าวค่ะคุณผู้ชมติดตามรายการของเราได้นะคะที่ช่องหมายเลข4 ALTV ค่ะหรือว่าชมผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ได้นะคะที่เว็บไซต์ www.altv.tv ค่ะหรือว่าชมผ่านทาง YouTube Facebook ก็ได้นะคะ search คำว่า ALTV4 ค่ะ add มาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะที่ Line @ALTV4 ค่ะหรือว่าอีเมลเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมก็ได้นะคะที่ haveanewsday@altv.tv ค่ะช่วงนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ Have a good day ค่ะสวัสดีค่ะ